โอเคนะคะหมิวมาอธิบายข้อสอบจริงเขตนั้นๆคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นข้อสอบที่เพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมานะคะเจอกรรมการถามคำถามอะไรมาบ้างนะคะหมิวก็ปริ้นเป็นกระดาษเป็นตัวหนังสือออกมาย้อนหลังห้าเดือนหกเดือน แล้วเอามาซ้อมค่ะหมิวก็ทำเหมือนกันเนาะหมิวสอบเขตแทกูใช่ไหมหมิวก็ปริ้นย้อนหลังมาเลยมันจะมีกลุ่มเพื่อนบ้านนะคะกลุ่มเพื่อนบ้านเวลาเขาไปสอบมาเขต เขตซออูลนะได้คำเจอคำถามอะไรมาบ้างเขาจะมาแชร์หน้าเพจเขาเลยนะ เขาไม่ห่วงข้อสอบค่ะเขาจะมา เขาจะมาโพสต์หน้าเพจเขาเลยนะคะไปตามได้นะคะเพจอีมินฮานะคะหมิวก็ไปเอาข้อมูลในนั้นนะคะมาเอาเฉพาะเขตหมิวเนาะหมิวเขตหมิวสอบเขตแทกูใช่ไหมหมิวก็ไปเอาข้อมูลเพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมาย้อนหลังห้าเดือนแล้วเอามาปริ้นค่ะ มาปริ้นแล้วหมิวก็มาติ๊กเลยนะคะหมิวก็มาติ๊กเห็นไหมที่หมิวเอาลงนะก็คือหมิวมาติ๊กเลยว่า อยู่หมวดไหนเยอะเออหมิวแยกหมวดก่อนนะอยู่หมวดที่กฎหมายเยอะเพราะว่ากฎหมายมันเกาหลี หมวดกฎหมายเยอะมากๆเลยเอออันดับหนึ่งเขตหมิวนะ หมวดกฎหมายเยอะแล้วก็คำถาม ข้อไหนที่ซ้ำกัน สี่ถึงห้า เดือนย้อนหลังคำถามไหนที่ซ้ำกันหมิวก็จะติ๊กติ๊กติ๊กไว้แล้วข้อนั้นหมิวก็จะจำให้แม่นๆค่ะ ก็คือ มันเป็นข้อสอบที่เพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมานะคะว่าวันที่ไปสอบเจอคำถามอะไรมาบ้างมันจะเจอข้อที่ซ้ำๆอยู่นะ อ่ามันจะเจอข้อซ้ำๆอยู่ข้อไหนที่ซ้ำๆแล้วก็ต้องจำให้มันแม่นๆค่ะ ไปสอบสิบคน เจอคำถาม ประธานาธิบดีคนแรกของประเทศเกาหลีใต้คือใคร ข้อนี้ออกบ่อยแล้วก็ต้องจำให้แม่นๆเลยค่ะ ถามว่าหมิวเจอไหมหมิวเจอค่ะเจอนะเจอ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นทางลัดละกันเป็นทางลัดแต่ว่าแต่ละบุคคลนะคะคำถามไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่บุคคลด้วย บางคนก็เจอหมวดประวัติศาสตร์เยอะบางคนก็เจอหมวดวัฒนธรรมเยอะแต่ส่วนมากเขาจะรวมๆกันค่ะ เขาจะถามเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยมันก็จะอยู่ในหนังสือเนี่ย วันที่เราไปยื่นเอกสารนะคะเขาก็จะให้หนังสือตัวนี้มาอ่านมันก็ข้อมูลในหนังสือนี่แหละค่ะ อ่ะ นี่วันที่เราไปยื่นเอกสารใช่ไหมขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีเขาก็จะให้หนังสือตัวนี้มาอ่านมันก็จะเป็นการ์ตูนประมาณนี้นะคะมันมันไม่แยกมันไม่ได้แยกเป็นข้อเนาะ อืม มันก็จะเป็นการ์ตูนเล่าประมาณนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีใจสำคัญประมาณนี้ แต่หมิวไม่ได้อ่านนะบอกเลยวันที่หมิวหมิวไม่ได้อ่าน เพราะว่ามิวอ่านแต่หนังสือเล่มนี้เล่มเดียว ก่อนที่มิวจะไปสอบมิวอ่านแค่หนังสือของเพื่อนบ้านเล่มเดียวค่ะ เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นแยกเป็นข้อแล้วก็ point ให้เรา ก็คือมิวเลือกอ่านแบบ เลือกอ่านที่ออก วันที่ไปสอบออกในนี้หมดเลย โคตรโชคดี เนี่ย อันนี้ อันนี้นะคะ วันที่เราไปยื่นเอกสารนะคะ ก็จ่ายค่าสมัครไป สามแสน วอนนะคะ สามารถสอบได้สองรอบเนาะ สมมติว่ารอบแรกเราสอบไม่ผ่าน เราสามารถไปสอบได้รอบสองนะคะ ถ้าสมมติว่าสอบรอบสองไม่ผ่าน แล้วก็ต้องทำเอกสารไปยื่นขอสอบใหม่ค่ะ อืม นี่นะ อันนี้ อันนี้หมิวยังไม่ได้อ่านเลย ถ้าเราสอบผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รอเขาเรียกว่าอะไร รออนุมัติเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีลูกก็รอไปเลยค่ะ สองปีเนาะ แต่ใครที่มีลูกกับสามีเกาหลีนะคะ อาจจะไม่ได้รอนาน อ่ะ อันนี้เนาะ ก็สมมุติว่าเราก็ เราก็เขาเรียกว่าอะไร เราสอบผ่านแล้ว เราก็โล่งแล้ว เราก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็สบายใจครึ่งหนึ่งเนาะเออ ก็รอเขามาตรวจนะคะ ไม่มีลูกก็รอไปเลยค่ะ สองปีเขาอาจจะสุ่มมาตรวจบ้าน แล้วก็สุ่ม เขาเรียกว่าอะไร มันมี มันก็มีกลุ่มสำหรับคนที่สอบสัญชาติเนาะ อย่างเช่นกลุ่มของเยจูนะคะ หมิวก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่า สำหรับใครที่คน คนที่ไม่มีลูกเนาะ ก็เขาอาจจะสุ่มมาตรวจบ้าน แล้วก็มาถามว่าสามีไอเก็บเสื้อผ้าไว้ที่ไหน เขาจะดูว่าเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆหรือเปล่า เขาจะตรวจสอบเยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร กว่าเขาจะอนุมัติ แต่ว่าสำหรับคนที่มีลูกกับคนเกาหลีก็อาจจะรอไม่นานค่ะ รอไม่นาน แต่สำหรับตัวมิวมิวสอบผ่านแล้ว มิวก็โล่งไปแล้ว โล่งอกไปแล้ว มิวก็เลย เนี่ยหนังสือมันดีจริงๆ หนังสือมันดีจริงๆ มิวเลยมาแนะนำหนังสือแล้วก็ทำนี่นะคะ ข้อสอบจริงเขตนั้นๆด้วยนะคะ ข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ หมื่นห้าพัน ส่งให้ฟรีค่ะ มิวจะหาคำตอบให้ด้วย แล้วก็แปลภาษาไทยให้ด้วย แล้วก็ทำคลิปเสียงคนเกาหลีลงช่องแดง ช่องฟ้าต่อๆให้ด้วยค่ะ มิวก็เอาข้อมูลในนี้แหละค่ะ มิวก็เอาข้อมูลในในข้อสอบที่เพื่อนๆเราไปสอบมานะคะ ก็เอาข้อมูลแล้วก็มาทำเสียงการฟังเนาะ การฟัง แล้วก็มาทำเอิมในข้อสอบจริงเนาะ มันก็จะรวมกันทั้งห้าหมวดเนาะ มันก็จะสลับไปสลับมาอยู่หมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง หมวดที่สาม มันก็สลับไปสลับมา แต่ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้จบเนาะ เราก็จะรู้ เราก็จะรู้ว่าเออมันอยู่หมวดไหน มันก็จะมีเพจนะคะ เพจนี้เลยค่ะ เนี่ยไปตามได้นะคะ เพจนี้เลย เขาติวทุกวันค่ะ ติวสดหน้าเพจทุกวัน ไม่มีเข้ากลุ่ม ไม่มีเสียตังค์แบบฟรีๆค่ะ สามารถลองไปฟังได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่มิวจะไปสอบมิวก็ไปฟัง ฟังเขาไลฟ์สดเหมือนกัน เขาจะไลฟ์สดทุกสามทุ่มค่ะ ไลฟ์สดทุกสามทุ่ม ไลฟ์สดก็คือเหมือน เขาเรียกอะไรติวตัวต่อตัว ติวตัวต่อตัวกับเพื่อนบ้านเรานะคะ หนึ่งชั่วโมงหมื่นห้า หนึ่งชั่วโมงหมื่นห้า เหมือนเขาก็จะเออ เหมือนเหมือนกรรมการเลยค่ะ เขาจะถามเหมือนกรรมการเลย แล้วลองเข้าไปฟังดูนะคะ ลองเข้าไปฟังดู ว่าเขาคำถามอะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละวันมันจะมีหมวด หน้าหน้าเพจเขาใช่ไหม เขาจะขึ้นไว้อยู่ว่าวันนี้ติวเขตไหน เขตไหน เขตไหน เขาจะขึ้นให้อยู่ลองลองเข้าไปดูนะคะเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ สอบถามอะไรนะคะ สนใจสอบถามอะไรทักทักไว้นะคะ เดี๋ยวมิวจะทำคลิปลงให้ เพราะว่าตอนนี้มิวกำลังเร่งทำคลิปวิดีโอลงให้อยู่ค่ะ ก็คือเล่าเรื่องเนาะ เล่าเรื่องไปทีละข้อค่ะ ข้อสามร้อย ข้อสองร้อยเก้าสิบเก้า เล่าเรื่องความเป็นมาของโจทย์นั้นๆ เพราะว่ามันส่วนตัวมิวชอบ มิวชอบเล่าเรื่อง มิวชอบเล่าเรื่อง มันจะความ มันจะจำได้ง่ายกว่า ด้วยความอยากรู้ของมิวด้วยแหละว่าโจทย์นี้ทำไมความเป็นมามันเป็นอย่างไร มิวก็เลยแบบ ทำเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่าเออทำไมข้อนี้มันเกี่ยวกับสิทธิบุคคล ข้อนี้มันเกี่ยวกับโสมเกาหลี ความเป็นมามันเป็นอย่างไร มิวก็เล่าเรื่องแล้วก็ใส่ ใส่โจทย์แล้วก็คำตอบไปด้วยว่าที่ที่ไปที่มาของข้อนี้มันเป็นอย่างไรนะคะ อ่าถ้าถ้าใครสนถ้าใครแบบว่า ถ้าคลิปเอ่อถ้าคลิปมันมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ชอบคลิปวิดีโอที่มิวทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากสอบถามอะไรนะคะ สอบถามมาได้นะคะ เดี๋ยวมิวจะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้มิวก็ไม่ได้ทำสวนแล้วนะคะ ปิดฤดูทำสวนแล้วค่ะ ช่วงนี้มิวก็ว่างนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ